คุณคุณมีนิชาแปดมาแล้วนะฮะ นี่ทุกคนคุณมีนิชาแปดมาแล้ว คุณมีนิชาคุณมีนิชาแปดไปไหนมา
เข้าน้ำมา
ไปทำอะไรเข้าห้องน้ำ
ท้องเสีย ท้องเสียมาสองวันเลยจริง
มีนิชาแปด เต้งเขาเขาบอกเขาบอกปิงว่าเสียงเปลี่ยนเว้ย
เสียงแตกหนุ่มเหรอ
ไม่ใช่แบบเสียงแบบเป็นหวัดอ่ะ
เสียงมันหวัดไม่ก็คืออากาศมันเปลี่ยนไงที่นี่มันหนาวพี่ก็เริ่ม
ใช่ มาแบบไม่ทันตั้งตัว
ไม่ได้เตรียมอะไรเลย อ่า
รีวิวการขึ้นเครื่องบินคนเดียวครั้งแรกหน่อยค่ะ เออ ขึ้นเครื่องบินเหรอ ก็ ก็งงงนิดหน่อยแต่ว่า ก็ ขึ้นมาได้ฮะ มีคุณสนุกกับการไปบ้านเกิดของคุณหรือไม่อันนี้ทรานสเลทมาแน่ๆสนุกไหมฮะ
สนุกฮะ
แอลเมือง โอเคอันเนี้ย ถ้าพี่ปิงอ่านเมนหนูหนูจะตะโกนบอกคนที่ชอบให้ทุกคนในโรงเรียนได้ยินเลยค่ะได้ได้
ขอขอภาพประกอบด้วยนะ
ได้เดี๋ยวพี่รอดู TikTok เลยนะ สิบล้านวิวอะมาแน่ อีกไม่กี่อาทิตย์สอบปลายภาค สู้ๆนะครับ พูดด้วย
อืมสู้ๆนะครับ
<laughs>
นึกว่าแผนมาเฉย
Hello from Philippines อยาก
อืม
<laughs> อยากดูซีรีส์ที่หนูเล่นจังเลย ไม่รู้เมื่อไหร่รอนะครับ ตอบตอบ
ซีรีส์อะไรฮะ ซีรีส์ซีรีส์อะไรอะไรเหรอ
น้องปิงเนี่ยนะพี่กับหนูที่เขามีปิงเลยขอบคุณครับ นี่ต้อง happy birthday เหรอ
Happy Birthday นะครับผม
Happy birthday ครับ ฝากหิ้วน้ำพริกแม่พี่มีนหน่อยโอ้นี่ผมการันตีเลย ตอนแรกเขาก็เทมาให้ผมเต็มๆเนี่ยผมมากินคนเดียวเหลือเหลือก้นถ้วยอ่ะ
อืม
อร่อยมาก แล้วพี่มีนอ่ะบอกว่าพี่แบบแล้วเวลาเว้ยเวลาพี่มีนจิ้มอ่ะพี่มีนจิ้มนิดเดียวนะแต่ปิงอ่ะ จิ้มแบบ ที่มันเออจิ้มเยอะ
จิ้มเยอะ
หรืออาหารเหนือที่คิดว่าอร่อยที่สุดไหมเออ เออ ผมว่าไส้อั่วนะ แต่ว่ามันมันต้องเป็นร้านที่แบบอร่อยอะ ร้านร้านที่อร่อยคืออร่อยมากเลยไส้อั่ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย กิ้ง
อร่อยครับ
ไปน้ำถนนคนเดิน
ไม่ครับมีไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์อยู่ครับผม กำลังแบบ
โอเค ต้องต้องต้องไปไหนหรือเปล่าอ่ะ
ไป
ไปเหรอโอเค งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไปก่อนนะฮะ
นี่ครับเดี๋ยวต่อไป อ่าจะพาปิงไปบ้าน ตากับยายมีน เพราะมีนอ่ะไปทุกปีอยู่แล้วไปไหว้ ปีใหม่ฮะ
เดี๋ยวมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับมาใหม่เร็วๆนี้นะฮะ เร็วๆนี้คืออีกอีกหกเดือน เลิกเล่น โอเค ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย